บรรยากาศการไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดอุบลราชธานี คนไทยเชื้อสายจีนและเชื้อสายเวียดนาม ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีแต่งกายด้วยชุดสีแดง นำของเซ่นไหว้ทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดและอาหารคาวหวาน ผลไม้จำนวนมาก ไหว้ขอพรจากเทพเจ้าในเทศกาลตรุษจีนที่ศาลเจ้าพุทธกง เทศบาลนครอุบลราชธานีกันอย่างคึกคัก โดยส่วนใหญ่ยังคงจัดเครื่องเซ่นไหว้เป็นชุดใหญ่ มีของใช้ไหว้ครบตามความเชื่อแต่มีการลดขนาดสิ่งของจากชิ้นใหญ่ให้มีขนาดเล็กลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ยังซบเซาและพรที่ขอในเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ยังคงขอให้การค้าขายดีผู้ที่รับราชการขอให้มีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและคนในครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง ส่วนการเผากระดาษเพื่อบูชาเทพเจ้าก็พบว่ามีการเผาน้อยลงกว่าทุกปีที่ผ่านมาตามที่ราชการรณรงค์ให้ช่วยกันลดมลพิษทางอากาศจากการเผากระดาษเงินกระดาษทองด้วย ลูกหลานชาวไทยต่างพากันประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษบูชาเทพเจ้าบูชาฟ้าดินเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและนับว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาเชื่อกันว่าจะนำพาความสุขความเจริญเข้ามาบังเกิดในชีวิตและครอบครัว